สวัสดีค่ะ อีฟ imfly Studio นะคะ วันนี้อีฟจะมาสอนท่า silk หนึ่งท่านะคะ เอาเป็นว่าอีฟจะมีให้เลือกหลายๆ option สำหรับนักเรียนหลายๆเลเวลนะคะ ตั้งแต่เลเวล basic สุดๆเลย ไปจนถึงขั้นที่ advance หน่อย ท่าเนี่ยจะต้องทำอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อให้เวลานักเรียนเวลาทำเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัยมั่นคง และไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ โอเค วันนี้ท่า BUTTERFLY อีฟจะมีมาให้ สาม option เรียงตั้งแต่เลเวล beginner intermediate และก็ advanced ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ option ที่หนึ่งนะคะ วันนี้มีครูฝ้ายมาเป็นแบบให้ โอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนวันนี้ก็จะมี basic โอเคหน่อย เรียนมาแล้วสักแบบ สี่ห้า คลาส โอเค อันนี้คือครั้งแรกนะคะที่จะมาขึ้นท่า BUTTERFLY อันดับแรกนะคะ อยู่ยืนก่อน โอเค ปกติถ้าเราจะขึ้น BUTTERFLY วิธีที่ง่ายนะคะ เอาผ้ามาอยู่ด้านข้างลำตัว โอเค เอาหัวไหล่ออกมานะคะ ค่อยๆไปทีละมือนะ อีใช้เอามือซ้ายค่ะ งอลงมา โอเค แล้วอ้อมไปด้านหลังผ้าเพื่อไปจับผ้าฝั่งตรงข้าม จับแบบกำแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ งอศอกขวาลงมา แล้วไปจับฝั่งตรงข้าม ลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะคะ เอ่อ เราจะแยกผ้าออก จังหวะแยกผ้าออกให้เรารู้สึกเหมือนเขย่งตัวขึ้น จังหวะเดียวกันนะ โอเค ลองดูนะคะ ลองดูครูฝ้ายหนึ่งสองสามอึ๊บ เนี่ย ครูฝ้ายจะยกตัวนิดนึง แล้วเอาหัวไหล่เข้าไปในผ้า ด้านหลังมันก็จะเป็นลักษณะกากบาทแบบนี้ และเอารักแร้ทั้งสองข้างหนีบผ้าเอาไว้ ค่อยๆนะคะ กางขาออกช้าๆ แล้วกางขาออกด้านข้าง โอเคไหม เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ option แรกในการที่จะไป cross X ด้านหลัง สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะลองขึ้น BUTTERFLY ดูก่อนนะคะ โอเค อีฟจะให้ครูฝ้ายเอามือไว้ที่ตา จับผ้าบริเวณตา ให้เก็บสะดือเข้าไปที่ผ้าให้ได้มากที่สุด สังเกตเวลาเขาเก็บสะดือปุ๊บ ขาเขาจะยกขึ้นเล็กน้อยทั้งสองข้าง เวลาเราไปพยายามยกทั้งสองขาให้พร้อมๆกัน เราจะทำสามอย่างพร้อมกันคือผลักผ้า เก็บพุง ยกขา โอเค จะให้เห็นด้านข้างนะคะ ว่าหลังเขาจะต้องไม่แอนนะ พร้อม สาม สอง หนึ่ง ผลัก เย้ โอเค อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องในการที่จะขึ้น BUTTERFLY แบบไม่มีอาการบาดเจ็บหลัง แล้วก็ทำได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ครูฝ้ายลงมา อีฟจะให้ครูฝ้ายสาธิตให้ดูว่าเวลานักเรียนใหม่ๆทำเนี่ย ลักษณะหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนเวลาขึ้นนักเรียนจะใช้หลังโดยการดันผ้าอย่างเดียว ไม่ใช้หน้าท้อง คือดันแล้วยกตัวขึ้นไป อ่ะ ทำให้ดูหน่อยด้านข้าง ยกแล้วดันแต่ขาไม่ยกนะคะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมสังเกตนะคะ อ่ะ ดันอีกทีนึง curve ตรงนี้เห็นปะเขาจะปวดหลังมากเลย พอทำไปนานๆจะมีอาการบาดเจ็บหลังนะ เพราะฉะนั้นอีฟถึงบอกว่าเวลาขึ้นต้องใช้สามชิ้นพร้อมกัน คือผลักผ้า เก็บพุง ยกขา พร้อมๆกัน อีกลักษณะหนึ่งที่ที่เจอนะ ก็คือเก็บพุงละ แต่ยกขาแบบได้แค่ครึ่งทาง แล้วก็คว่ำลงมาที่เดิม ไม่สามารถไปต่อได้ อ่ะ ลองดูนะคะ ผลักผ้ายกขา แล้วก็เอนตัว เออ เขาจะไปได้แค่นี้ ไม่ยอมไปต่อ ส่วนใหญ่นักเรียนจะไปได้แค่ครึ่งเดียว แปลว่าลักษณะของต้นขายังอ่อนแออยู่ การเกร็งของขายังน้อยอยู่ ขาเราเลยไม่พาเราไปจนถึง BUTTERFLY นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ถูกต้องอีกหนึ่งทีนะคะ สังเกตหลังดีๆกับพุงนะ อ่ะ เก็บสะดือปุ๊บ เก็บสะดือให้เสร็จ อันนี้จะยกขึ้นนิดนึง สังเกตนะ สังเกตอีกทีนึงคือขาเราจะไม่ทิ่มลงพื้น ไม่ทิ่มลงพื้นแบบนี้ถ้าไม่ไม่ประมาณนี้ ทิ่มลงพื้นอย่างนี้ยังไงก็ขึ้นยาก เอาครูฝ้ายลงขึ้นแบบแบบแบบเด็กอ้างเงี้ยมันจะขึ้นยากมากเลย เพราะน้ำหนักมันดิ่งลงพื้นนะ มันพร้อมที่จะพาเราลง เพราะฉะนั้นแล้วยกขาขึ้นนิดนึง โอเคเนี่ยเห็นไหมนิ้วโป้งค่ะ เราจะชี้ขึ้นไปไปที่เพดานแล้วเพื่อรอให้เราขึ้นเลย อ่ะถูกต้องอีกหนึ่งที่ผลักผ้าเก็บพุงแล้วยกอึ๊บ โอเค แตนแตนแตนอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องพอเวลาขึ้นไปผ้าก็จะอยู่ตรงหลังล่างพอดิบพอดีเนาะมันจะไม่อยู่ตรงนี้หรือมันไม่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เวลาขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ต้องกางขาออกเป็นแนวเส้นตรง คนที่ยัง split ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยังไงเราขึ้นไปได้แต่อาจจะไม่สวยขนาดนี้นะคะ แต่อย่างน้อยยังไงก็ขึ้นได้ เวลากลับค่ะอ่ะ ดูดีๆ ให้ดูด้านข้างนะคะ เอามือจับผ้าสูง มองพุงตัวเองให้หลังขนานพื้นแล้วเราค่อยๆลวบขาลงมากลับมายืนช้าๆ แค่นี้เอง ขอบคุณครูฝ้าย สำหรับ option ที่สองนะคะในการที่จะขึ้นท่า BUTTERFLY ก็จะมีลักษณะมีประสบการณ์ขึ้นมานิดนึงนะแต่ต้องอาศัยเทคนิคนะคะเพื่อที่จะให้ขึ้นได้อย่างปลอดภัยและไม่มีอาการบาดเจ็บนั่งจากหน้าท่านั่งพัก นั่งพักแบบนี้เราจะต้องเริ่มตั้งแต่ท่ายืนนะเดี๋ยวนักเรียนงงว่านั่งพักมาได้ไงโอเคเรายืนจากท่านี้เนาะโอเคเราหันหลังหาผ้าที่เราถนัดเอาขาหลังนะคะงอแต่ขาหลังขาเดียวขึ้นมาไขว่ห้าง เกี่ยวผ้าพอสังเกตขานี้ตรงขานี้งอแล้วนั่งลงไปเต็มๆเลยเต็มๆก้นผ้าจะอยู่กลางหลังพอดีโอเคเสร็จปุ๊บนะคะสองมือจับลักษณะนี้อึ๊บนะดูมือครูฝ้ายนะโอเคเหนือศีรษะนิดหน่อยนะคะ เราจะหมุนตัวอย่างนี้นะหมุนตัวจากไปทางซ้าย แล้วหันหน้าไปด้านนู้นโอเคไหมทีนี้จังหวะที่เราหมุนหลังจะต้องชิดผ้าห้ามไม่ให้มีช่องโหว่ในขณะที่หมุนนะคะโอเคขาก็ต้องเกี่ยวไว้ห้ามเอาออกนะโอเคครูฝ้ายพร้อมไปช้าๆนะคะเก่งหน้าท้องเก็บสะดือไว้ชนผ้าตลอดอ่ะมาหมุนเกี่ยวไว้ เย้แล้วก็มานอนหงายเหมือนเดิมโอเคไหมแค่นี้เอง แค่นี้เองโอเคไหมแล้วมือซ้ายไปจับผ้าชิ้นด้านซ้ายเอาหัวไหล่เข้ามามือขวาไปจับแค่นี้เองค่ะแล้วเหมือนเอารักแร้ไปหนีบผ้ายกตัวขึ้นยืน กางขาออก เสร็จแล้วนี่ก็เป็น cross X แล้ว โอเคมาถึง option ที่ สาม นะคะ option สุดท้ายค่ะ ในลักษณะที่ advance ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เกร็งหน้าท้องได้อย่างดี เกร็งขาได้อย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นคนที่รู้จักการใช้กล้ามเนื้อเป็นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ โอเคครูฝ้ายยืนอยู่ สองมือจะจับผ้าชิ้นขวา เพราะส่วนใหญ่ทุกคนจะถนัดขวาเนาะ แล้วเราจะ split ขวาหัน โอเค สังเกตนะคะ ถ้าเราไปทางขวา เวลาการที่เราจะหมุนขึ้นไป cross X ด้านบน เราจะต้องใช้หัวไหล่ซ้ายทิ้งหัวไหล่ซ้ายตลอดเวลานะ หัวไหล่ซ้ายทิ้งครั้งที่หนึ่งตึ๊บ นอนหงายสองขาไปคู่กันค่ะ โอเค คู่กัน ขาหนึ่งอยู่ล่างขาหนึ่งอยู่บน โอเค แล้วงอเข่าทั้งสองมาทางขวา โอเค แล้วบิดตัวขึ้นไปนอนบนผ้า ใช่ โอเคนะ โอเค โอเคนะคะ เสร็จปุ๊บมือขวาจับที่เดิม เปิดมือซ้าย โอเค มาจับผ้าข้างหลัง โอเค แล้วหมุนซ้ายหัน จังหวะขึ้นยืน งอขาซ้ายทันที งอขาซ้ายทันที ใช่ แล้วเอาหัวไหล่เข้ามาตรงกลางนะ ที่ถูกต้องมี X ด้านด้านนี้รอเราอยู่นะคะ เสร็จปุ๊บมือขวาไปจับผ้าด้านซ้าย มือซ้ายไปจับผ้าด้านขวา นอนหงาย กางขาออกไปด้วย เอ๊บ เสร็จแล้ว ได้อีก X หนึ่ง เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็น option ที่ สาม นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนจะงงทิศทาง ถามว่าอยู่ดีมาครั้งแรกจะได้ขึ้นอย่างนี้ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ต้องใช้สติอย่างมาก แล้วก็ใช้การ coordinate กล้ามเนื้อตั้งแต่แขนแหละไปจนถึงขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ในระยะหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้อีฟขอจบคลิปด้วยกับสาม option ง่ายๆ ในการที่จะขึ้นไปทำ cross X นะคะ และแถมให้ด้วยกับการขึ้นท่า butterfly ที่ถูกต้อง ยังมีเยอะมากๆเลยหลายคนมากๆ โดยเฉพาะนักเรียน basic ที่ขึ้นท่าได้อย่างไม่ไม่ยังไม่ถูกต้องและยังรู้สึกบาดเจ็บอยู่ หรือแม้กระทั่งบางคนที่เก่งแล้ว บางทีอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ เราต้องขึ้นยังไงให้ถูกต้อง แล้วก็เป็น step by step กลับมาดูที่คลิปนี้ได้ตลอดนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะฝากกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปคลิปต่อๆไป ให้ครูฝ้ายบอกลาหน่อยค่ะ แล้วถ้าจะ
กดแชร์ กด subscribe subscribe ให้เราด้วยนะคะ
<laughs> โอเค bye bye ขอบคุณค่ะ